เวลาที่เราอบเค้กมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะพักจนเย็นสนิทนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งถ้าเกิดใครที่อยากจะให้เย็นเร็วนะคะ ให้เคล็ดลับก็คือเอาออกมาใช่ไหมคะ เอาเค้กออกจากเตาเสร็จแล้วก็คว่ำพิมพ์ไว้สักแป๊บหนึ่ง5นาที10นาที แต่ถ้าเกิดเป็นสูตรชิฟฟ่อนนะคะ ที่สอนอยู่ในคอร์สนะคว่ำออกมามันก็จะออกมาได้เลยนะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ อยากจะให้มันเย็นเร็วเนาะแล้วเราอยากจะเก็บแล้วแบบนี้ใช่ไหมคะอยากจะ wrap แล้วแบบนี้เราก็หั่นสไลด์เลยคือเฉือนออกเลยนะคะ สไลด์ออกมาเป็น2ชิ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นก็ผึ่งแอร์นะ เอาไว้อุณหภูมิห้องนี้แหละนะคะ แป๊บเดียวก็เย็นแล้วนะคะ พอคลายความร้อนเสร็จแล้วนะ เค้กเย็นต้องเย็นสนิทนะคะ ถึงจะมา wrap แบบนี้ได้ ถ้าไม่เย็นนะคะ ถ้ายังอุ่นๆแม้นิดเดียวแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเอาออกมาวางข้างนอกนานมากแล้ว แต่ว่าบ้านไม่มีแอร์แบบเนี้ยนะคะ ก็จะทำให้ตัวเค้กเนี่ยชื้นนะ พอชื้นนะ แล้วเราก็มา wrap อีกนะคะ จะเป็นไอน้ำนะแล้วอันนั้นอ่ะจะทำให้เค้กเราเสียเร็วนะคะ ปกติตัวเค้กออกมาแบบนี้จะอยู่ในตู้เย็นได้ 5 วันนะ ที่ยังไม่ตกแต่งแบบนี้นะคะ โอเคไหมที่ยังไม่ขึ้นทรงมันยังไม่บีบครีมอาจจะอยู่ได้ 5 วัน โอเคไหมเรา wrap แบบนี้นะคะ ใช้พลาสติก wrap แบบนี้ต้องเย็นสนิทก่อนสไลด์ออกมา แล้วก็ wrap ไว้แบบนี้พร้อมที่จะทำพร้อมที่จะปาดเค้กตีครีมแล้วก็ตกแต่งเลยนะคะ วางแผนให้ดีนะ ใครจะทำเค้กหนึ่งก้อนเนี่ย เช่นคืนนี้นะคะ อบเค้กไว้แล้วพรุ่งนี้มาตีครีม ตีครีมเสร็จแล้วก็ปาดตกแต่งทันทีต้องวางแผนดีๆแบบนี้นะคะ การทำเค้กเราเนี่ยใช้ฝีมือไม่พอนะคะ ต้องใช้ energy ใช้ทั้งพลังกายพลังใจนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ได้ต้องประทับใจ โอเคไหม